ต้องฝึกสมถะให้มันชำนาญ ความตั้งมั่น ในการมอง มองข้างใน มันมันจะเป็นกระต้อนกระเต้นกระต้อนกระเต้น ถ้ามันชำนาญในการนิ่ง นิ่งดูนิ่งรู้ มันก็เห็นได้ชัด ระหว่างทุกขาปฏิปทากับสุขาปฏิปทาโยมอ้วนว่าเอาแบบไหนมันจะมีความสุขกว่ากัน ทุกขา <laughs> ทุกขานี่คือไม่ได้ฌานนะ ไม่ได้ฌาน แต่อาจารย์ว่าสุขาสุขามันทำง่ายแต่เราเข้าใจ แต่ก็แล้วแต่หรอกแล้วแต่คน ขนาดพระโมคคัลลายังได้ทุกขาปฏิปทาเลย แกได้ทุกขาปฏิปทาเพราะแต่แกติดง่วงแกเป็นอาจารย์เดาเอา รูปร่างแกก็น่าจะล่ำล่ำคนล่ำล่ำเลือดร้อน ส่วนมากจะเป็นคนเลือดกรุ๊ปโอ คนเลือดกรุ๊ปโอนี่เยอะนะ <coughs> เยอะเยอะ ท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มาก แต่ท่านเป็นทุกขาปฏิปทาท่านติดง่วง ชอบง่วงเหงาหาวนอน จะต้องได้ไปปรึกษาพระศาสดา <coughs> พระศาสดาเลยว่ามันง่วงมากก็ไปนอนซะ <coughs> ข้อสุดท้ายวิธีการกำจัดความง่วง วิธีการเอาชนะนิวรณ์ นิวรณ์ข้ออื่นๆท่านก็ไม่เท่าไหร่ท่านมาติดตัว ความเสื่องซึมของจิต <coughs> เวลาง่วงมามัน เสื่องซึม มันไม่มีตัว สังเกตดู ตัวสังเกตดูมันดับดับไปกับความหลับไง <coughs> ก็เลยไม่เข้าใจ เลยมองไม่เห็นการเกิดดับของ รูปกับนาม ถ้าเกิดเราเห็นขันธ์ห้าตามความเป็นจริงแล้วเราย่อลงมาเหลือแค่ นามกับรูปเฉยๆจะได้ไหมโยมอ้วนว่า เห็นนามเกิดเห็นรูปดับอย่างเงี้ย เราดูแค่นี้เราดูแค่ตอนอยู่กับลมนี่คือรูปเกิด เราเห็นรูปมันเกิดเออรูปเกิด มันรู้จักเลยว่าวิญญาณขันธ์เป็น เป็นตัวทำให้ลมปรากฏ แต่ลมลมก็เป็นฐานที่ตั้งให้วิญญาณมันมาตั้งอยู่ ถ้าไม่มีที่ตั้ง เขาเรียกวิญญาณฐีติ วิญญาณฐีติคือที่ตั้งของวิญญาณ มันก็หมายถึงนาทั้งสี่แปลงนี่แหละ คือรูปความรู้สึกความจำกันปรุงแต่งมันคือนา นาสี่แปลงเนี่ยเขาเรียกวิญญาณฐีติคือที่ตั้งของวิญญาณ ถ้าไม่มีวิญญาณปลิวตกลงมาอยู่กับลมหายใจ เราก็ไม่รู้จักลม แต่ถ้าไม่มีลมหายใจให้วิญญาณมันมาอยู่ด้วย ตัวรู้จักก็ไม่เกิดคือวิญญาณ <coughs> ตัวเห็นลมนั่นแหละ ตัวรู้จักลมตัวเห็นลมก็ไม่เกิด เรารู้จักมันอย่างเงี้ย แล้วเรามากำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก อันนี้คือรูปปรากฏรูปเกิด พอรูปเกิดปั๊บสักพักหนึ่งมันเผลอนามเกิด ตอนนามเกิดนี่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยรู้ตัว มันจะเพลินมันจะเผลอ เพลินเผลอเผลอเพลินพอเผลอปั๊บ ไอ้รูปมันแตก รูปมันดับ เราพอเรามีสติเราเห็นนามเลยเห็นนามเกิด เราเห็นนามเกิดเมื่อเราเห็นนามเกิดเนี่ยเรารู้ได้ไหมว่ารูปดับยกบน เออเราจะรู้ได้ว่ารูปมันแตกไปแล้วรูปมันดับไปแล้ว เราเห็นเท่านี้ได้ไหม เราเห็นแค่รูปเกิด นามดับนามเกิดรูปดับเราเห็นแค่สองตัวเนี่ย ได้นะ มันถูกรวมมาเลยนะ ส่วนของนามขันธ์มีสี่ เอ่อมีสามแปลงเนี่ยคือความรู้สึกความจำการปรุงแต่ง เราย่อลงมาเหลือแค่หนึ่งเดียวคือนามแล้วก็มองเห็นแค่ รูปกับนามนามเกิด รูปดับนามเกิดรูปดับเหมาะกับคุณหญิงทั้งหลายที่นั่งนั่งอยู่นี่นะก็จะได้ไม่ต้องไปสังเกตมาก <laughs> เอาแค่สองอย่างเฮ้ยความคิดเกิดอย่างนี้ก็ได้ ถ้าบอกความคิดเกิดมันคือรวมเลย <coughs> ก็ส่วนของนามขันธ์ ส่วนของนามขันธ์แต่ถ้าเวทนามันชัดเจนเราก็เห็นนามในส่วนของเวทนาก็ได้เวทนาเกิดเราพอใจไม่พอใจ <coughs> มันเกิดเห็นความเกิดดับของรูปนาม เห็นเท่านี้ก็ได้แล้วเนี่ย มันสรุปได้แล้วเนี่ยว่าสองอย่างนี้อิงอาศัยกันอยู่ไม้สองท่อน คือรูปกับนามอาศัยกันอยู่ สิ่งหนึ่งไม่มีสิ่งหนึ่งก็ไม่มี <coughs> สิ่งหนึ่งแตกสลายสิ่งหนึ่งก็แตกสลาย พระศาสดาท่านก็เลยว่าคนที่ใจลอย ใจลอยมากๆอ่ะ จิตมันไม่อยู่กับกายมันไม่มันไม่มาปกครองกาย นานๆมันจะตายอายุจะสั้นเหมือนคนตรอมใจ คนตรอมใจ ตรอมไปตรอมมานี่อายุ อ่าสั้นนะอย่างเวลาภรรยาเสีย ภรรยาเสียเขาเขาทำงานวิจัยกันมาเขาบอกผู้ชายจะตายไวกว่าผู้หญิง ผู้ชายเนี่ยเวลาคู่ครองเสียชีวิตมาอยู่คนเดียวเนี่ย เศร้าเหงาตอนเศร้าเหงานี่อยู่ในนามธรรมซะส่วนใหญ่นะใช่ไหมโยมอ้วน มัน <coughs> จะอยู่ในนามธรรมตรอมใจตรอมใจมันจะนึกถึงแต่เรื่องเก่า เห็นรอยเห็นที่อยู่ภรรยาเคยหุงข้าวเคยนึ่งข้าวเคย ทำนั่นทำนี่เห็น ที่ซักผ้าเห็นอะไรมันก็ตรอมนึก ถึงเป็นสัญญาเป็นสังขารตรอมใจเอาไปเอามาก็ป่วยกินข้าวไม่ได้ตายจ้อย อายุก็สั้นลง อาจจะเคยเห็นหลายๆคู่ภรรยาเสียอีกไม่เกินสองปีสามปี สามีก็ตายตาม <coughs> แต่ผู้หญิงนี่เขาว่าอายุยืน เขาทำงานวิจัยว่าทำไมผู้หญิงถึงอายุยืนกว่าผู้ชายเวลาคู่ครองตาย รู้ไหมเป็นเพราะอะไรหนุ่ม เขาบอกว่าผู้หญิงมีเพื่อนเยอะ คือคุยเยอะ <laughs> มีที่ระบายเยอะ <coughs> แต่ผู้ชายส่วนใหญ่อยู่คนเดียว <coughs> ต่อให้ไปเจอเพื่อนก็ไม่ค่อยคุยอะไร <coughs> ไม่ค่อยมีที่ระบาย ไม่เหมือนผู้หญิงผู้หญิงนี่เขาชอบระบายอยู่คนเดียวก็ระบายได้ บ่นนั่นบ่นนี่บ่นเป็ดบ่นไก่ <laughs> บ่นนู่นบ่นนี่ ก็เลยทำให้มันไอตัวอึดอัด อัดอั้นตันใจมัน ไอตัวอัดอั้นตันใจมันก็เลยให้หายไป <coughs> ก็เลยทำให้อายุยืน แต่มันก็เป็นสังขารมีความเพลินทำให้เกิดอีก เคยสังเกตไหมเวลาเราอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วเวลามันเผลอมันไปอยู่กับอะไร นุ้งส่วนใหญ่มันไปอยู่กับอะไร
วิตกวิตกวิจาร
มัน ไอวิตกวิจารนั่นแหละ คือทุกคนมันวิตกวิจารทั้งนั้นแหละเวลามันไปอยู่กับนามขันธ์น่ะแต่ว่าวิตกวิจารเป็นกุศลหรืออกุศล
เกี่ยกุศล
ฮะนึกถึงหมอคีนอย่างเงี้ย <coughs> สังเกตไหม ปุถุชนส่วนใหญ่จะอยู่กับอกุศลนะเป็นต้นว่าอยากได้อย่างเงี้ยอยากได้นึกถึง นึกถึงรถสักคันนึงเนี่ยโอ้นึกนึกถึงรถก็อยากได้ อยากได้อย่างนี้เป็นอกุศลไหมยมวนว่า อยากได้รถ มันเป็นโลภะ <coughs> เป็นตัวโลภะกระตุ้นอยู่ แต่ว่ามันเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ร้ายแรง มันไม่ได้ร้ายแรงอะไรบางอย่างอะแต่ในนั้นมันจะมีความอยากงม อยู่ ในขณะนั้นกุศลก็ไม่มีนะ ตอนที่เรานึกถึงสิ่งที่อยากได้กุศลก็ไม่ปรากฏ มันก็มีความอยากได้มันเป็นตัวโมหะ งงไหมหนุ่มมันคือตัวโมหะธรรม เป็นตัวโมหะครอบงำ อยากสวยอยากหล่อ อยากสวยอยากหล่อปรุงแต่ง เสริมนั่นเสริมนี่เสริมจมูกจมูกเสริม อะไรก็ว่าไปปรุงแต่งเป็นโมหะส่วนของโมหะมันเป็นสิ่งที่ละมุนละไมอยู่ในใจ มันเลยเป็นสิ่งที่ละได้ยาก ใช่ไหม โมหะเนี่ยละยากโทสะเกิดไว แต่หายไว โทสะนี่แรงแรงร้อนแต่หายไวดับได้ง่าย แต่โมหะนี่ซึมซาบ ซึมซาบ เกิดไวแต่หายช้า เห็นปุ๊บก็เกิดทันทีเลยแหละ อย่าง ผู้หญิงกับผู้ชายเจอกันอย่างเงี้ยปั๊บต้องตาต้องใจเกิดไว <coughs> แต่หายช้า กว่าสติจะกลับมาระลึกได้เนี่ยบางทีเป็นเดือนเป็นปีเลย <coughs> กว่าจะกลับมามีสติระลึกได้ นานนานลุ่มหลงตัวโมหะ ตัวโลภะนี่ ตัวโลภะนี่เกิดง่ายเกิดง่ายหรือเกิดไวหนุ่มว่า
เกิด
<laughs> แล้วละยากไหม โลภะ
ระยะ
ละยากโลภะกับราคะนี่อยู่ด้วยกันไหม
อยู่ด้วยกัน
ความกำหนัดความพอใจ โลภะมันมาจากความพอใจ ก็ตัวราคะนั่นแหละตัวราคา <coughs> ตัวราคา มันเกิด ตัวละง่ายสุดกลับกลายเป็นตัวโทสะ ตัวโทสะกลับเป็นสิ่งที่ละง่ายแต่ร้อนแต่ร้อนแรง ร้อนแรงก็เลยมีคนที่ประเภทอะไรนะโกรธง่ายหายไว <coughs> มีโกรธง่ายหายวื้อวื้อสักพักหนึ่งมานึกอีกโอ้กูไม่น่าเลยใช่ไหม กูไม่น่าเลย เวลาเรามาอยู่กับลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกเวลาเราเผลอเราไปอยู่กับอะไรนั่นแหละคือ สิ่งที่มัน มันนอนเนื่องในขันธสันดานที่มันแรงสำหรับเราถ้ามันไปตกแต่ในอกุศลอกุศลอยู่เนี่ยยังน่าเป็นห่วงนะโยมอ้วน ถ้าเกิดมันตกไปสู่อกุศลเนี่ยยังน่าเป็นห่วงเพราะมันสามารถรู้ได้เลยว่าภพของเรามันมันคืออกุศล ภพของเรามันคือความตกต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ สิ่งที่เราติดนั่นแหละคือตัวภพในขณะนั้นน่ะ เป็น ที่ตั้งของวิญญาณมันคืออะไร ที่ตั้งของวิญญาณมันคืออะไรมันมีอารมณ์เป็นกุศลหรืออกุศลเราสามารถตรวจสอบเจ้าของได้ แต่ทีนี้พอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปวิตกกังวลอะไรกับมันมากหรอก แต่ก็ไม่ใช่ไม่ให้กลัว เราควรจะกลัวมันแต่ไม่ควรจะวิตก กลัวในที่นี้หมายถึงว่ารู้โทษของมัน เรารู้แล้วว่าภพเรามันร้ายเพราะเราติดในสิ่งที่มันเป็นอบาย พอเผลอจะออกจากลมปั๊บหลุดไปอยู่กับอกุศลหลุดไปอยู่กับอกุศลนึกคิดนึกคิดขึ้นมา <coughs> นึกคิดนึกคิดปรุงแต่งปรุงแต่งขึ้นบางคนก็ ราคะกล้าราคะกล้า คำว่าราคะเนี่ยหมายถึงทุกอย่างเลยนะรูปรสกลิ่นเสียง ไม่ใช่เฉพาะเรื่อง เพศอย่างเดียวแต่มันหมายถึงทุกอย่างเลย ราคะกล้า เป็นต้นว่าอยากได้จมูกใหม่ อยากได้จมูกใหม่อยากได้คางใหม่ ปรุงแต่งอยู่เงี้ยอยากได้หุ่นใหม่อยากได้อะไรใหม่ <coughs> นึกถึง ระเบียบวัฒนศิลป์เมื่อคืนใช่ไหม ลุงได้ไปไหม ถ้าเกิดไอ้นี่มันไม่ได้อยู่ในหัวเราเลยแสดงว่าเราหลุดพ้นจากมัน แต่ถ้าเกิดใครเฝ้ารอคอยเนี่ยเนี่ยเป็นราคะราคะกล้า บางคนเนี่ยโอ้โหได้ยินว่าระเบียบจะมาใกล้ๆนี่เตรียมตัวไว้เลย เตรียมตัวเตรียมเสื่อเตรียมสาดตื่นเต้นไว้รอสักครึ่งเดือนเลยบางคนอ่ะ ปรุงแต่งอยู่นี่ราคะ ราคะกล้า เราตรวจสอบเจ้าของได้กลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าลมมัน ลมมันแล้วมันไปเรารู้ เรารู้มันอย่างสมมุติว่า อาจารย์พอใจในจีวรไหม อาจารย์พอใจในจีวรไหมโยม เอามาถวายหรือว่าอาจารย์พอใจในตำแหน่งเขาให้เป็นพระครูอาจารย์พอใจ อาจารย์พอใจอาจารย์เห็นความพอใจในราคะ พอนั่งสมาธิไปสักพักหนึ่ง มันก็ไปยิ้มอยู่กับพระครูอีกแล้ว ไปยิ้มอยู่กับพระครู อันนี้คือมันดึงไป นั่นภพภพของเรายังเป็นอกุศลอยู่เลย ยังปรากฏภพอยู่แต่ในขณะนั้นมันอาจจะไม่ถึงขนาดกับที่จะเป็นเปรตได้ฌานสันนรก ถ้าถ้ามันมันยังถ้ามันไม่ร้ายแรงมากมันยังไม่ร้ายแรงมากแต่ก็ทำให้รู้อยู่ว่าเรายังตกต่ำติดอยู่ในกามภพอยู่ เรายังติดอยู่ในกามภพ ปรากฏชัด ทีเนี้ย เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เรารู้อย่างนี้แล้ว อาจารย์ก็เขาโยมมาใส่ก็ เขาโยโยมมาถวายก็ พิจารณาไม่ใช่ว่าไม่ไม่รับ เราก็เห็นความอยากได้ของเราเห็นความอยากได้ของเราแต่ก็ยังกรุณาให้เกิดอยู่ ยังกรุณาความเข้าใจรับทายทาน ที่โยมมาถวาย ไม่อยากให้เขา เสียใจไม่อยากให้เขาเสียศรัทธาเราก็รับมา ในขณะนั้นกิเลสเราก็มีแล้วก็ห่มไป ใช้ไปพิจารณาดู ดูเวทนาความรู้สึกพอใจในใจของเรามันเกิด มันเป็นตัณหาก็รู้ พิจารณามันแล้วก็ล้มมันมาอยู่กับลมหายใจ อยู่กับการพิจารณาความเสื่อมของสิ่งสวยที่เราชอบ เรามีชีวิตความเป็นอยู่อย่างนี้เราเป็นนักปฏิบัติไหมโยมวันว่า พยายามถอนจากความเพลิน เราพยายามที่จะถอนจากความเพลินที่เป็นอยู่ว่า กิเลสมันอยู่ไหนแล้วก็อยู่กับมันนั่นแหละ แล้วก็ปฏิบัติอยู่ตรงนั้นแหละไม่ใช่ว่าหนีมันถ้าหนีมันนี่มันอาจเป็นไปได้ว่า เราจะไม่สามารถล้มมันได้เลยก็ก็เป็นไปได้ แต่เราอยู่กับมันอย่างนี้แล้วก็ใช้มันพิจารณาเป็นปัจเจเวกขณะ พิจารณาไปอย่างความโกรธมันเกิดแล้วก็รู้ว่าโกรธ อกุศลเกิด
อีใหม่อะไรนะ
อกุศลเกิดแล้วหนอเรารับทราบ เรารู้แค่ว่ามันเป็นกุศลอกุศลก็พอไม่ต้องไปเจาะประเด็นลึกอะไรมากมายไม่ต้องไปตามคิดมากแล้วก็แค่ พิจารณาในส่วนที่มันทำให้ล้มล้มส่วนของเยื่อใยทั้งหลายเนี่ยก็มีชีวิตเป็นอยู่อย่างเงี้ย ปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันมันจะทำให้สังโยชน์ มันแตกสลายไปได้ไหมโยมอ้วนว่า เพราะขณะนั้นมันเจริญมรรคนะในขณะนั้นแหละนั่นแหละคือสัมไอตัว อริยมรรคข้อที่สอง ความดำริชอบ ดำริยังไงถึงจะไม่ไม่โลภดำริยังไงถึงจะไม่โกรธดำริยังไงถึงจะไม่มุ่งเบียดเบียน ความ โลภความพยาบาทความมุ่งเบียดเบียนมันเกิดมันเป็นอกุศล เราก็ดำริยังไงดีมันถึงจะภาวะเหล่านี้มันถึงจะดับไปหายไปแต่มันเกิดขึ้นมาใหม่ก็รับรู้รับทราบ มันก็ปฏิบัติอยู่เท่านี้ถ้าเกิดเป็นทุกขาปฏิปทาก็รับรู้เห็นความเกิดดับของมันถ้าเป็นสุขาก็ล้มมัน ล้มมันแล้วก็มาอยู่กับลมหายใจอย่างอาจารย์อยู่กับลม อะไรมันเกิดแล้วก็ดับมันด้วยลมอยู่ทุกขณะทุกขณะทุกขณะ จนมันเกิดเป็นความชำนาญจนว่าเราเห็นลมหายใจได้อยู่ทุกขณะลืมตาอยู่ก็เห็น กำลังสนทนาอยู่อย่างกำลังพูดอยู่เนี่ยกำลังเทศอยู่เนี่ย เราอาจจะฉันกาแฟมามากสักสี่แก้วเห็นว่ากาแฟมันกระตุ้นแล้วทำให้สมองเรามัน มันขาดสมาธิสมองมันมันแล่น มันดิ้นรนเราดับมันชะลอมัน โดยสติสัมปชัญญะชะลอมันแล้วมากำหนดรู้คำสิ่งที่เรากำลังพูดทีละคำทีละคำทีละคำอย่างนี้เป็นสุขาปฏิปทาไหมโยมอ้วนว่า <laughs> ฮะ มันมันเป็นสุขไหมอ่ะ มันเป็นสุขไหมถ้าทำได้ นั่นแหละถ้าทำได้ถ้าทำได้ก็เป็นสุข คนชำนาญแล้วนะคนชำนาญแล้วนี่ระงับได้แม้กระทั่ง ฤทธิ์ของสิ่งกระตุ้นนะ ฤทธิ์กาแฟก็สามารถระงับได้ เรากำหนดรู้อยู่อำนาจของ ของสมาธิมันจึงถูกเรียกว่าสุขาปฏิปทา มันสามารถดับนิวรณ์ได้ มันเลยถูกเรียกว่าสุขาปฏิปทา เป็น dhammada ของมัน เราชำนาญอยู่ในการรู้ลมหายใจอานาปานสติแล้วก็รู้ลม เราจะเห็นลม ถ้าเกิดมันดิ้นมากก็หายใจเข้าแรงๆสักที สักทีหนึ่งมันก็ดับดับแล้วก็รู้ต่อรู้เบาๆไปเรื่อยๆเท่านี้ก็เป็นนักปฏิบัติแล้วนี่ เพราะว่าเราล้มกุศลอกุศลล้มความผูกติด ล้มความผูกติดใน ในอารมณ์ ในขณะนั้นขณะนั้นอยู่ เนือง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 อย่างเนี้ย เป็นผู้ห่างเหินจากฌานไหมหนุ่มว่า นี่แหละความเป็นผู้ไม่ห่างเหินจากฌาน เป็นหนึ่งในเหตุแห่งความสมปรารถนา ถ้าเกิดเราไม่มีตัวเนี้ยเราจะสมปรารถนาได้ไหม เพราะอะไร
เพราะว่า มันเพลินค่ะ
ปัญญาปัญญามันจะดับ ปัญญามันดับแล้วจะทำอะไรได้ไหมโยมอ้วนว่า ปัญญาดับ ปัญญามันถูกมันจะถูกดับด้วยอำนาจของนิวรณ์ <coughs> นิวรธรรมมันจะครอบงำ สติมันจะหาย พอสติมันหายมาเราจะนึกไม่ออก มันจะ เราจะนึกไม่ออกว่าเราควรจะทำอะไรแล้วมันจะตีโพยตีพายโวยวายโวกเวก ดิ้นรนแสวงหาชื่อเสียง โดยการบีบบังคับโดยการใช้คำพูดที่มันลนลาน อะไรต่างๆโดยที่เรากำหนดรู้ว่าฉันควรทำอะไรไม่ได้เลย งงไหม ถ้าไม่มีปัญญามันจะกำหนดรู้ได้ไหม กำหนดรู้ว่าปัญหาคืออะไรกำหนดรู้ไม่ได้ ฉันควรทำอะไรกำหนดรู้ไม่ได้ฉันควรทำอย่างไรก็กำหนดรู้ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยความนิ่งทั้งนั้นเลยนะ ความนิ่ง ความนิ่งกำหนดรู้มีโยมอยู่คนหนึ่งแกโดนใส่ร้าย แกโดนใส่ร้าย ว่าฆ่าคนถึงสามคน แกเป็นคนน่าจะเป็นคนจร โดนใส่ร้าย เขาฆ่าคนอยู่สามคน แกก็พยายามสู้แต่ว่าแพ้ เขาเลยตัดสินคดีให้แกติดคุกตลอดชีวิต <coughs> ให้แกติดคุกตลอดชีวิต ตอนแรกแกก็ดิ้นรนคือ พอรู้สึกว่าโดนใส่ร้ายมาเนี่ยมันจะอยู่เป็นสุขได้ไหมโยมม้วนมา ตัวเองจะจะติดคุกอยู่แล้วอ่ะฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำก็โวยวายบุกเบกของแกตีโพยตีพายด่าทอแต่สุดท้ายก็สู้เขาไม่ไหว สู้เขาไม่ได้ โดยอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีปัจจัยเงินทองในการจ้างทนายปากจัดพันธะทนายปากเก่งมาแต่ตัวเองเป็นคนไม่มีตังค์ <coughs> ใช้ทนาย ของศาลที่เขาให้ เอาไปเอามาก็แพ้เขา ต้องโดนดำเนินคดีติดคุก ศาลตัดสินว่าติดคุกตลอดชีวิตพอแกไปอยู่ในคุก แกเริ่มสงบ แกเริ่มสงบ พอดีมีน่าจะมีอาจารย์ดีเลยบางที่เนี่ยมีพระไปสอนนะแล้วพระก็เป็นพระที่ชำนาญการด้วย <coughs> อันนี้พูดถึงอยู่ต่างประเทศนะ พระเราเดี๋ยวนี้ไปเผยแผ่อยู่ต่างประเทศก็เยอะนะพวกพระฝรั่ง <coughs> อาจารย์อมโลนี่ ไม่สอนที่อื่นเลยเข้าคุกอย่างเดียวเลยไปสอนเหล่านักโทษอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะแก สอนนักโทษอยู่ในคุก <coughs> ให้เป็นเพื่อน พวกนักโทษเกิดความรู้สึกนึกคิด มันเย็นมันดับนิวรณ์นิวรณ์คือความ วิตกกังวลมันว่ากูทำไมกูไม่ผิดกูไม่ผิดอันนี้เป็นนิวรณ์ไหมยมวนมา ในขณะนั้นมีปัญญาไหม ไม่มีมันจะกำหนดรู้ไม่ได้เลยว่า ปัญหาคืออะไร ฉันควรทำอย่างไร มันจะกำหนดรู้ไม่ได้แต่พอแก สงบลงมาสงบมาแกกำหนดรู้ได้ปัญหาฉันตอนนี้คือฉันโดนใส่ร้าย และใครๆหลายๆคนไม่เชื่อฉัน สาเหตุเพราะมี คนพูดเก่งอีกฝ่ายหนึ่งเขาพูดเก่งเขามีทนายพูดเก่งสร้างหลักฐานเก่ง สามารถพูดให้ฉันจนตรอกได้ <coughs> เพราะว่าฉันไม่มีองค์ความรู้ที่จะไปโต้ตอบอะไรเลย เพราะความนิ่งของฉันไม่มี คำพูดของฉันมันไม่นิ่งพอแค่โดนยั่ว โดนยุนิดหน่อยมันก็ลนลานพูดจาสับสนบางคนบางทีเขาสังเกตอาการกิริยาเขาก็บอกคนเนี้ย มันเป็นคนไม่ อ่ามันเป็นมันเป็นคนผิดจริงมันถึงมีอาการกิริยาลนลานอะไรอย่างนี้ก็มี <coughs> เพราะว่าใจตัวเองไม่นิ่งแกก็เริ่มสังเกตดูใจเจ้าของ เริ่มสังเกตแกก็ทำสมาธิไปเลย จากนั้นมาแกก็ศึกษาอย่างเดียวเลยศึกษาอยู่ในคุกอ่ะสิบเก้าปี ศึกษานั่นศึกษานี่เกี่ยวกับกฎหมายอยู่ในคุกก็ยังดีนะเขาจะเปิดโอกาสให้ มีหนังสืออ่านมีอะไรอ่าน <coughs> ศึกษาเรื่องกฎหมายอยู่สิบเก้าปีสุดท้ายแกก็สู้ด้วย ความเป็นผู้ไม่มีนิวรณ์ สู้ด้วยความเป็นผู้ไม่มีนิวรณ์ สามารถกำหนดรู้คำพูดเจ้าของได้แต่ละคำแต่ละคำมันนิ่งพอคำพูดแกก็ไม่ลนลาน ไม่ผิดรู้ปัญหามันรู้วิธีแก้ไขปัญหามันดำเนินตามทางถูกเอาไปเอามาชนะ <coughs> ชนะคดีแต่ก็ต้องติดคุกไปถึงสิบเก้าปี แต่ก็ดีนะยังมีอะไรให้เยียวยาอยู่ <coughs> แต่ถ้าเกิดแกยังเป็นเหมือนเดิมตั้งแต่แรก แกจะมีสิทธิ์ชนะได้ไหมโยมอ้วนมา ไม่ได้เลยนักปฏิบัติธรรมเราก็เหมือนกันแหละ นักปฏิบัติธรรมเราถ้ามัวกลัวแต่ แต่บุญแต่บาปแต่ไม่รู้ปัญหามันจะหลุดพ้นได้ไหมหลวงว่า เราไม่เริ่มนับที่หนึ่งก่อน สัมมาญาณสัมมาทิฏฐิมันไม่มี สัมมาทิฏฐิไม่มีก็มีแต่กลัวพอกลัวมาก็เลยบางคนก็พูดพูดตัดไปเลยว่ากูไม่เชื่อหรอกกูไม่เชื่อหรอก มันไม่มีจริงหรอกอะไรประมาณเนี้ยคือปลอบใจตัวเองไป แทนที่ปัญหามันจะถูก แก้ไข สมมุติว่า อาจารย์ชอบอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ สิ่งที่มันยังผิดอยู่ สิ่งที่มันยังผิด แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร จะมาบวชอย่างนี้นะมีอะไรบางอย่าง มีอะไรบางอย่างที่มันยังผิดอยู่ แต่ว่า เรารู้โทษของมันอยู่เรารู้ว่าสิ่งนี้มันผิดนะแต่เราก็พยายามจะเลิกอ่ะ วันนี้เลิกสัก พยายามจะเลิกให้มันได้มากที่สุดเราก็เลิก เลิกไป เลิกไป สักพักหนึ่งมันโดนดึงไปดึงไปก็เผลอไปเผลอไปปั๊บ แล้วก็รู้โทษมันของมันเรื่อยๆอย่างเงี้ย โยมอ้วนว่าสุดท้ายเขาจะปลงได้ไหม ต่างอะไรกับเจ้าสรกานิไหม ไม่ต่าง นั่นแหละเจ้าสรกานิหลุดพ้นจาก โทษของวัฏสงสารได้ก็เพราะแกมีใจแบบนี้แต่ถ้าปฏิเสธล่ะกูไม่ผิด มันจะหลุดพ้นได้ไหม ไม่ได้ หนทางแห่งความหลุดพ้นก็เลยจำเป็นนะถ้าเกิดเรายังละมันไม่ได้เนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องรู้รู้ว่ามันผิด รู้ว่ามันผิด รู้ว่าเราติดแต่ว่า เราก็มีเวลาให้มันบ้างหมายถึงว่าเวลาในการที่จะทิ้ง ทิ้งความผูกติดที่ความคิดมาอยู่กับลมหายใจลมมันลมมันอย่างเงี้ย คนคนนี้จะไปแต่ทางเจริญถ่ายเดียว ยังไงก็ไม่เสื่อม <coughs> ยังไงก็ก็หลุดพ้น ได้แน่นอนเป็นธรรมดาต่างจากคนที่ปฏิเสธปิดกั้นเลยไม่เอาความดีทั้งหลายฉันไม่เชื่อฉันไม่เอาไม่ยอมรับตัวเนี้ยอันตราย <coughs> ตัวสังโยชน์มันจะไม่ถูกทำลาย พูดถึงการปฏิบัติหรอกการปฏิบัติมันก็รู้เท่านี้เองรู้ว่ามันเป็นกุศลเป็นอกุศลเกิดขึ้นมา เรากำหนดรู้ส่วนกุศลอกุศลนี่เป็นอะไรหนูเป็นธรรมาไหม
เป็น
หรือว่าเป็นจิตตา
เป็นจิตตา
<laughs> เริ่มจะแยกยาก <laughs> ถ้ามันแยกยากแล้วก็รวมมาเป็นเป็นส่วนของนามขันธ์ซะนะ ส่วนของนามขันธ์เป็นกุศลอกุศลเกิด เราก็มาอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่อย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเนืองๆเนืองๆทิ้งมันไปตลอดทั้งชีวิตเนี่ย ยกเว้นว่าจะได้ทำเครื่องสงบใจไหม มันได้ มันเป็นสุขาปฏิปทาได้เลยแหละมาอยู่กับลมหายใจแล้วมันก็เป็นธรรม มันเป็นธรรมเครื่องเห็นความเกิดดับได้ไหม เห็นความเกิดดับสภาวะการยึดสภาวะการปล่อย สภาวะการเกิดรูปเกิดนามดับนามเกิดรูปดับเนี่ยมันเห็นเนี่ย นามไม่เที่ยงรูปไม่เที่ยงมันสามารถเห็นได้อยู่แล้ว แล้วก็ปฏิบัติอย่างนี้เนี่ยปฏิบัติไปอยู่เรื่อยๆในใจเจ้าของ มันต้องอาศัยสติ การระลึกได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยสรุปแล้วการปฏิบัติธรรมแบบเนี้ย มันจะต้องไปวืดวืดวัดวัด ไปเลือกเวลาไปเลือกสถานที่ไหมโยมอ้วนว่า ไม่ต้อง มันปฏิบัติอยู่ทุกขณะความรู้สึก มันปฏิบัติอยู่ทุกขณะความรู้สึกก็เลยเป็นคนที่ปฏิบัติได้มากมาก ปฏิบัติได้มาก ทุกขณะที่เราตื่นขึ้นมาเราสามารถปฏิบัติธรรมได้ตลอดเวลา เราอย่าไป กลัว อย่าไปกลัวว่าใครๆเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนมีความโลภ เป็นคนมีความพยาบาทเป็นคนมีความมุ่งเบียดเบียนแต่ให้เรารู้โทษว่าฉันมี ฉันมีสิ่งนี้ไม่ดีฉันมีสิ่งนี้เกิดอีก ถ้าเราอยากหลุดพ้นมันต้องทิ้งแค่นั้นเองแล้วก็ทิ้งมัน พอมันเผลอไปคิดก็อย่าไปตำหนิติโทษ ก็แค่รู้ว่าฉันเผลอนะฉันยังติดอยู่ ฉันยังติดอยู่ก็ทิ้งมันก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะได้รับรสของความสงบ วันหนึ่งมันเกิดความชำนาญในการสลัดทิ้งสลัดทิ้งแค่ช่วงงูแลบลิ้นเนี่ยมันมันสัมผัสได้ มันเห็นการการสลัดทิ้งการชักกลับของ ของสิ่งที่มันไปยึดเราไปยึดมันมันชักกลับปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยมันละความเพลินได้โอ้ปีติใจมันจะเกิดนั่นแหละ ตัวกุศลมันมันเกิดแหละตัวกุศลมันเกิดในใจเจ้าของจากนั้นมาเนี่ยมันจะชำนาญขึ้นชำนาญขึ้นถ้าเกิดเราไม่ปล่อยใจไปในส่วนจิต ให้มันหลงไหลเพลิดเพลินไป เรามาฝึกส่วนนี้ให้มันเกิดความชำนาญขึ้นชำนาญขึ้นเท่านี้ก็ได้ถือว่าเป็นนักปฏิบัติแล้ว ความเจริญแต่ถ่ายเดียวยังไงก็เกิด เป็น dhammada ของมัน